Track B ครับคู่ชิงที่1ครับ Track A ครับอู่ป๊อกแปดริ้วครับคู่ชิงที่1รุ่นตัน5ครับ มาดูครับ8ริ้วหรือหนองจอกครับรับแชมป์รถบ้านยางบางครับในพิกัดน้ำหนักตัน5ครับ
ฝันต้องผ่านหนองจอกก่อนใช่แล้วครับเดี๋ยวรู้ครับใครจะรับอันดับหนึ่งไปครับในรุ่นสตรีททัค 1,500 ซีซีครับ
15611610โอ้ยใครว่าวครับ โอ้โห หนองจอกครับ ช่างฤทธิ์รับอันดับหนึ่งรถบ้านตัน5ครับ186 223 10.503 10.241